ซินแสเข่ง หมอดูเข็มทิศทองคำผ่าดวงวิกฤตศึกวิวาทะที่ฮือฮาในสังคมขณะนี้ระหว่างอดีตรองผู้กำกับการสันติบาลพันตำรวจโทสันธนะประยูรรัตน์กับอดีตนักการเมืองเจ้าพ่ออ่างอบนวดนายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์เป็นการปะทะกันระหว่างสันขวานกับขุนค้อนเป็นการสร้างวิบากกรรมให้กับตนเองเพราะตกดวงคู่ศัตรูยากที่จะลงรอยกันได้ต้องปะทะกันให้แตกหักคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่ชอบฉกฉวยโอกาสแต่อีกคนกล้าได้กล้าเสียสร้างความเป็นศัตรูหาเรื่องใส่ตัวถึงดวงจะแข็งแต่พฤติกรรมกลับสร้างปัญหาสันดวงจังหวะขาขึ้นแต่วิทย์ดวงเสมอตัวถ้าไม่เบียดเบียนตนเองหาเรื่องใส่ตนเองชีวิตก็ไม่เดือดร้อน ซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยผ่าดวงวิกฤตชีวิตชี้ปมความขัดแย้งที่ไม่อาจลงรอยกันได้มีแต่จะเพิ่มความแตกแยกให้มากขึ้นหากอดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลสันธนะประยูรรัตน์หากไม่รู้จักหลบหลีกชีวิตจะเจอมรสุมอย่างแน่นอนไม่เกิน3ปีส่วนชูวิทย์เจ้าพ่ออ่างตัวยงปากเปราะเคราะห์ดีมาเจอศัตรูที่มีแต่ความเกลียดชังยากที่จะบรรจบคบกันได้สันธนะประยูรรัตน์เกิดวันอังคารที่ 13 มกราคม 2502 ฐานดวงชะตาบ่งบอกถึงอาชีพการเป็นบุคคลในเครื่องแบบแต่ไม่มั่นคงมีชีวิตที่ต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ดิ้นรนได้มาด้วยความยากลำบากทั้งที่อยู่แค่เอื้อมชอบทำร้ายตัวเองให้เดือดเนื้อร้อนใจต้องปล่อยวางบ้างอย่าฉกฉวยโอกาสมากจนเกินไปปีนี้ 2565 เป็นปีที่ดี มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ไปในทิศทางที่ดี แต่หากเลือกเส้นทางที่ผิดก็จะเป็นการทำร้ายตนเอง นายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์เกิดวันอังคารที่ 29 สิงหาคม 2504 ในฐานดวงชะตาเป็นคนที่ดื้อรั้นอยากรู้อยากเห็นดื้อเงียบเป็นคนที่มีสองอารมณ์อารมณ์ดีก็ดีใจหายร้ายขึ้นมาก็เอาเรื่องอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายกล้าได้กล้าเสียทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่ชีวิตมีสองเส้นทางให้เลือกคือเป็นคนดีที่สุดกับเป็นคนเลวที่สุด ในฐานดวงชะตาของคุณชูวิทย์ตกดวงศัตรูจากบุคคลที่ไม่หวังดี ยุแย่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น ต้องฟังหูไว้หู อย่าเชื่อคนอื่น ทำคุณคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นแล้วเป็นผลร้ายตอบกลับ ในฐานดวงชะตาของคุณสันธนะและคุณชูวิทย์นั้น เส้นทางชีวิตดวงชะตาตกเกมศัตรู สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น เบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับทุกเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากิน ไม่ข้องแวะกันหรือมาแขวะกัน ก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น แต่ถ้าปะทะกันเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสเอาได้ถึงตายเหมือนกัน ซินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมว่า ปี 2565 และปี 2566 2 ปีนี้ถึงแม้จะเป็นโอกาสสำคัญของคุณสันธนะ แต่ในปีต่อไปก็ต้องระวัง เพราะอยู่ในช่วงระหว่างมรสุมที่จะก่อให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นได้ หากไม่ระวัง ก็มีโอกาสที่จะตกดวงแตกแยก พลัดพราก และตายจากได้ส่วนดวงของคุณชูวิทย์นั้นอาจจะรุ่งอีกครั้งหนึ่งในปี 2568 ตำแหน่งหน้าที่การงานดีทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตได้ ติดตามข่าวจาก Bangkok Hot News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ